กับประเทศไทยเนี่ยมีอะไรดีหรอ นุดาวก็อยากรู้ว่าประเทศไทยมีอะไรดีหรอ ทำไมถึงพากันอวยกันจังเลยอ่าฮะ
สาวลาวโต้กลับประเทศไทยมีอะไรดีหรอ สบายดี สบายดีครับ กราบทักทายสบายดี FC ทุกๆ ท่านเด้อครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องยูทูบบ่าวเอิร์กลาวใต้นะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเอิร์กก็มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับเนาะ สาวลาวคนหนึ่งเพิ่นได้โต้กลับไปว่า กับคำถามที่ว่า ประเทศไทยมีหยังดีเนาะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง ก่อนเข้ามาบ่าวเอิร์กก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องยูทูบบ่าวเอิร์กลาวใต้นะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง พร้อมแล้วเฮาไปรับไปชมคลิปกันก่อน แล้วจึงมาสรุปนำหลังเนาะ ว่าคลิปนี้จะมีเนื้อหาจะใดนะครับพี่น้อง พร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับ Let's go.
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับนุดาวสาวเมืองคงอีกแล้วพี่น้อง สาวสาละวันคนเก่าคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ หมากพร้าวนาไซ ปิ้งไก่นาปง เหล้าขาวเมืองคง รำวงสาละวันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวนุดาวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 10 ค่ะ ด้วยเฉพาะนุดาวเองก็คาดหวังนะคะ คาดหวังมาก แต่สุดท้ายก็อกหักตลอดเลยนะคะทุกคน คือแบบ โอ้ย วันนี้ขอให้เป็นวันของนุดาวด้วยเถิด สาธุ เพียง อ่ะ วันนี้นะคะ นุดาวจะมาทำคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยมีอะไรดีหรอ นุดาวก็อยากรู้ว่าประเทศไทยมีอะไรดีหรอ ทำไมถึงพากันอวยกันจังเลยอ่าฮะ ซึ่งมีคนขอมานะทุกคน นุดาวก็จะจัดไปในรูปแบบของนุดาวนะคะ ซึ่งคลิปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเป็นจากประสบการณ์ของนุดาวเอง และเป็นความรู้สึกของนุดาวเองที่มีต่อประเทศไทยนะว่า ประเทศไทยเนี่ยมีอะไรดีนัก ทำไมเราถึงพากันชมพากันอวยจังเลย คือนุดาวก็อยากรู้ อ่ะ หวังว่าทุกคนก็คงอยากรู้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งๆ ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของนุดาวนะคะ ถ้าหากว่านุดาวพูดผิดประการไหน นุดาวต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะทุกคน เพื่อที่จะแบบไม่อยากให้มันดราม่าเนาะ เพื่อความเข้าใจกันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขอปัดทรงผมก่อนนะคะทุกคน <laughs> จะได้สวยๆ นะคะ ปัดบังตรงโหนก เอ้ย ไม่ใช่ตรงหน้าผากค่ะทุกคน ถ้าพูดถึงว่าประเทศไทยมีอะไรดีนะ ถ้าในมุมมองที่คนลาวที่มองเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย นุชรู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่น่าอิจฉานะ เอาจริงๆ ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอิจฉามาก นุชดาวเป็นคนลาวที่เห็นแล้วก็ยังรู้สึกว่า โอ้โหว่ะ ประเทศไทยแม่งโคตรดีอะ เอาจริงๆ แม่งโคตรดีอะ เราไม่ได้ว่าประเทศเราไม่ดีนะ แต่ด้วยความแบบการยอมรับของประเทศเขาอะ มันมีมากกว่าประเทศเราอยู่แล้ว อันนี้เราต้องยอมรับความจริงนะคะ คนไหนที่เป็นคนลาวเนาะ อย่างนุชดาวเองก็ต้องยอมรับความจริง คือประเทศไทยเขาจะเป็นประเทศที่ ยอมรับ ในสิ่งที่เขาเป็นในประเทศเขา สมมติว่าดาราในประเทศเขา คนไทยด้วยกันเขาก็จะยอมรับว่าเออนี่คือดาราประเทศเขา เขาจะมีความชื่นชอบในคนในประเทศเขาเองอ่ะ เข้าใจไหม เขาก็อาจจะไปชอบต่างประเทศบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่คนไทยด้วยกันเขาก็จะเป็นที่ยอมรับซึ่งกันและกันนะคะ แต่ถ้ามองกลับไปที่วงการลาวมันก็ยังแบบยังไม่ค่อยแบบ เยอะเท่าคนไทยนะคะทุกคน มันก็เลยแบบเนาะแบบ ซึ่งหลายๆคนนั่นแหละคนลาวที่เข้ามาในประเทศไทยทุกคนนั่นแหละมันก็อยากหวังดังในประเทศไทยอะทุกคนอย่าปฏิเสธนะเพราะมันคือความจริงนุชดาวก็คือหนึ่งในนั้น คือทุกคนล้วนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่นุชดาวประทับใจนะคะ ในประเทศไทยรู้สึกว่าถ้าเราเป็นที่ยอมรับของคนไทยได้ก็แสดงว่าเราก็ถือว่าแจ้งเกิดไปในระดับหนึ่งอะเนาะทุกคนเนาะ แล้วมาข้อที่2นุชดาวประทับใจอะไรนุชดาวประทับใจค่าโดยสารประเทศไทยอะค่ะทุกคนนุชดาวรู้สึกว่า เอาจริงๆนะค่าโดยสารที่เราไปนู่นมานี่ในประเทศไทยนุชดาวรู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลมันสมราคาเราพอที่จะแบบมีเงินจ่ายไปนู่นไปนี่ คือประเทศไทยเนี่ยถึงเราจะมีเงินน้อยแต่เราก็สามารถเดินทางได้ไปไกลมาก คือเอาจริงๆนะขนาดนุชดาวเนี่ยอยู่ปริมณฑลใช่ไหมคะทุกคนอยู่นนทบุรีเนี่ยนุชดาวถ้านุชดาวจะเข้าไปตัวเมืองกรุงเทพจริงๆอ่ะนุชดาวมีเงินแค่20กว่าบาทนุชดาวก็สามารถเที่ยวทั่วกรุงเทพได้แล้ว เพราะว่าเรามีรถไฟใช่ไหมคะหรือว่า BTS อะไรรถไฟฟ้าเราสามารถขึ้นได้โดยที่เรามีเงินแค่20กว่าบาทเราก็ขึ้นได้แล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่นุชดาวประทับใจมาก แม้กระทั่งรถทัวร์ที่ไปต่างจังหวัดไปกรุงเทพชลบุรีกรุงเทพระยองกรุงเทพจันทร์คือค่ารถแค่100กว่าบาททุกคนคือมันถูกมากหาที่ไหนไม่ได้แล้วทุกคนนุชดาวเลยรู้สึกว่านุชดาวประทับใจนะคะ คือรู้สึกว่าค่ารถเขาไม่แพง แต่อาจจะเป็นเพราะว่าประเทศเขาเจริญกว่าเราหรือเปล่านุชดาวไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า อยู่แล้วประทับใจ นี่ทุกคนรู้ยังว่าทำไมนุชดาวถึงอวย เพราะนุชดาวประทับใจในสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ข้อที่3มาก็คืออาหารการกินเนาะซึ่งนุชดาวก็ได้พูดไปแหละแต่ว่ามีคนถามมานุชดาวก็จะตอบกลับนะคะ ทุกคน คืออาหารการกินเขาก็ไม่ได้แพงจนเกินไปแล้วรู้สึกว่ามันโอเคอ่ะมันพออยู่ได้ มันอยู่ตัวอะไรเงี้ยมันไม่ได้แพงจนเกินไปหรือว่าถูกจนเกินไปนะคะ อันนี้คือก็ชอบเหมือนกัน แล้วมาข้อที่4ข้อที่5หรือว่าข้อต่อๆไป และที่สำคัญนุชชอบที่สุดในตัวคนไทยคือ คนไทยเป็นคนที่มีน้ำใจมาก เป็นประเทศที่นุชให้อันดับเลยนะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ขี้สงสาร เอาจริงนุชดาวพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ขี้สงสารคน และเป็นประเทศที่ใจดีที่สุดเท่าที่นุชเจอมาเลยนะทุกคน เพราะว่านุชได้ดูข่าวหลายๆสิ่งหลายอย่างรู้สึกว่าเวลาที่เขามีปัญหาอะไรในประเทศไทยอ่ะคนไทยด้วยกันอ่ะ จะร่วมด้วยช่วยกัน เอาจริงคือเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจเฮ้ยเราเป็นคนนอกประเทศเขาแต่เราพอเรามาเห็นน้ำใจเขาเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนไทยนี่แม่งน้ำใจงามว่ะเอาจริงนะคนที่ว่าคนลาวนู่นนี่นั่นน่ะนุชว่าแค่เศษเสี้ยวแต่ ในใจลึกๆของคนไทยหรือว่าคนไทยแบบเกือบหลายล้านชีวิตอ่ะเขาเป็นคนที่จิตใจดีและเป็นคนที่มีเมตตาเป็นคนที่ขี้สงสาร คือเรารู้สึกว่าเราโชคดีแล้วนะที่ประเทศไทยกับประเทศลาวเนี่ยที่มันอยู่ใกล้กัน แล้วรู้สึกว่าเราสามารถพึ่งพาประเทศเขาได้นะคะ รู้สึกว่าอยู่ประเทศไทยแล้วรู้สึกอบอุ่น รู้สึกแบบหาเงินก็ง่ายอะไรเงี้ย คือ คนไทยด้วยกันบางคนก็อาจจะแบบโอ้ยประเทศฉันแบบมันไม่น่าอยู่อย่างนั้นแต่นุชก็ยังให้มองมุมกลับว่า ถ้านุชเป็นคนลาว แต่นุชมาอยู่ในคนไทยทำไมนุชรู้สึกว่านุชรักประเทศไทย แต่บางคนไทยบางคนนุชก็เข้าใจเขานะคะ แบบอย่างน้อยก็คือมันเป็นประเทศของเขาอะเนาะเขาอาจจะหาสิ่งที่ดีกว่านี้ให้กับตัวเองเขาก็ไม่ผิดเหมือนกันนะคะ ทุกคนคือถ้านุชมีทางเลือกเหมือนคนไทยที่เขาอยู่ในประเทศเขาเอง นุชเองก็คงอยากจะเลือก สิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเอง แต่อย่างนุชรู้ว่าประเทศลาวนุชอาจจะไม่ได้เจริญเท่ากับประเทศไทย พอนุชดาวมาประเทศไทยนุชดาวรู้สึกว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่โอ้ยน่าอยู่น่าอยู่เป็นประเทศที่หาเงินง่าย เป็นประเทศที่มีผู้คนใจดีมาก เยอะแยะและวัฒนธรรมเขาก็สวยงามมาก ถ้าพูดถึงความเป๊ะปังอลังการนุชดาวต้องยกให้กับประเทศไทยเพราะนุชรู้สึกว่า ประเทศไทยเขาไม่มีอะไรที่แบบน้อยหน้าประเทศอื่นเลยอ่ะเขาแบบเป๊ะทุกอย่างเลย อันนี้คือประทับใจจริง ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะนุชดาวเองเนี่ยเป็นคนลาวคนหนึ่งที่มาอยู่ประเทศไทยก็นานเนาะเวลาที่นุชดาวไปตลาดไปอะไรเงี้ยนุชดาวได้มองเห็นน้ำใจเขาที่เขามีต่อนุชดาว นุชดาวเนี่ยไปตลาดนะคะ ทุกคนไม่มีเงินไม่อะไรเขาก็ให้ของกินตลอดคือเขาเอ็นดูเราในสิ่งที่เราเป็นนะคะ อันนี้คือประทับใจมากนะคะ แล้วก็มาข้อต่อๆไปคือนุชดาวไม่ระบุว่ามีกี่ข้อนะคะทุกคนคือจะเอาที่นึกได้ก็พูดเลยอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือวัดวาอารามเขาคือเรารู้สึกว่าเขาทำสวยมาก เอาจริงๆสวยมาก วัดที่เราก็สวยนะทุกคนแต่พูดถ้าเปรียบเทียบถึงความเจริญเนาะแบบความสวยแบบความ perfect อ่ะก็ต้องยกให้เขาสวยมาก นุชอะยังอยากไปวัดอรุณอยู่นะทุกคนถ้ามีโอกาสนุชก็อยากไป เพราะนุชรู้สึกว่านุชไปทีไรนุชประทับใจแล้วรู้สึกว่า เราได้มาเที่ยวอ่ะเรารู้สึกชอบมาก นุชดาวอ่ะเคยไปเที่ยววัดพระแก้วอ่ะประมาณ3รอบแล้วที่กรุงเทพมหานครที่สนามหลวงนะคะ ทุกคนแล้วก็ ไปวัดอรุณครั้งหนึ่ง ซึ่งนุชดาวอ่ะอยากไปอีกทุกคน <laughs> รู้สึกว่าประทับใจอ่ะ มันไปทีไรเลยแบบมันมีภาพสวยๆงามๆทำให้เรารู้สึกว่า เราโชคดีแค่ไหนที่เรามีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆที่มันใกล้กับประเทศลาวทุกคนเข้าใจไหมแล้วมีทั้งภูเขาน้ำทะเลผู้คนประเทศที่มันมีความศรีวิไลอะไรเงี้ยคือนุชดาวรู้สึกว่า คนลาวกับคนไทยเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนคล้ายคลึงกันมาก เราโชคดีมากที่เราอยู่ใกล้กันนะคะ เราควรจะรักกันไว้มีอะไรก็ช่วยๆกันเนาะอะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือเป็นความรู้สึกจากใจที่มีคนถามมานุชมาว่าประเทศไทยมีอะไรดีทำไมนุชดาวถึงชมอะไรนักหนา คือต้องชมต้องให้เขาอะทุกคน ถ้าพูดในความแบบน่าอยู่เนาะต้องยกให้ประเทศไทยเลย แล้วก็มาก็คือการ ก็คือการหาเงินในประเทศไทยแล้วกันเนาะ อย่างนุชดาวเนี่ยก็เป็นแม่บ้าน นุชดาวรู้สึกว่าค่าแรงที่ประเทศไทยมันเยอะมากเลยนะทุกคน เอาจริง ถ้าใครที่ลำบากลำบากนะคะ เข้ามาทำงานที่ประเทศไทยอ่ะได้ดีกับทุกคนนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ดีหรือว่าทำงานประเทศไทย 10 ปี 20 ปีก็ยังจนอยู่ คือเขาเป็นคนที่ไม่รู้จักเก็บเงิน ไม่รู้จักเก็บออมนะคะทุกคน อันนี้อย่าไปโทษงาน โทษตัวเราเองมากกว่านะคะ คือนุชดาวรู้สึกว่าที่ประเทศไทยอ่ะมีงานเยอะมาก เอ้า แป๊บหนึ่งนะทุกคน ด้วยนะคะทุกคน เมื่อกี้โทรศัพท์ร่วงนะคะ ก็คือเหมือนที่นุชได้พูดไปเนาะ ก็เราก็ประทับใจการทำงานในประเทศไทยเนาะ เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเงินเดือนเยอะ เราสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ถ้าเรามาทำงานในประเทศไทยนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราอยู่บ้านเราเองมันค่าแรงมันน้อยค่ะทุกคน ซึ่งนุชก็เข้าใจเนาะ ทุกคนก็ล้วนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ นุชแนะนำเลยว่าที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นที่ที่หาเงินง่ายที่สุดละ เอาจริงหาเงินง่ายแล้วก็ได้เงินเดือนเยอะ งานก็ไม่หนักจนเกินไป ซึ่งเราก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะโดนแบบค้ามนุษย์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นประเทศที่ใกล้กันเนาะ เราสามารถมาเองได้ไม่ต้องผ่านนายหน้า แต่บางคนก็อาจจะผ่านนายหน้า แต่นุชดาวก็ต้องบอกก่อนนะคะทุกคนว่านายหน้าบางคนก็ไม่ดีนะคะ เอาเปรียบเราแถมยังขายเราอีกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาทำงานที่ประเทศไทยก็ไม่ยากค่ะ ถ้าคุณมีพี่มีน้องที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็ถามกันเอานะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นุชดาวประทับใจในประเทศไทยนะคะ คือไม่ว่าจะวัฒนธรรมสถานที่ท่องเที่ยวค่ารถในประเทศเขานะคะ หรือว่าผู้คนที่มีจิตใจดีแล้วก็มีความเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกนะคะทุกคน นี่คือรู้สึกว่าเป็นอะไรที่นุชดาวประทับใจมากเลยทีเดียว สิ่งที่นุชดาวรู้สึกว่าชอบที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือผู้คน เรารู้สึกถึงความเมตตา รู้สึกถึงความจิตใจดีของเขา คนไทยเนี่ย ถ้าคุณไม่มีอันจะกิน ถ้าเราเดินไปไปขอเขา เขายังให้กินนะ เอาจริงขอเขา คนลาวก็ใจดีเหมือนกันค่ะทุกคน แต่นุชดาว อันนี้คือนุชดาวพูดในมุมของคนไทยเนาะ คือถ้าเราไม่มีเงินเราสามารถเดินตรงไปแล้วบอกว่าไม่มีเงินซื้อข้าวกิน ขอกินข้าวหน่อยได้ไหม เขาก็ให้กินแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่นุชดาวเห็นแล้วรู้สึกว่าเราประทับใจ เราโชคดีมากเลยที่สองประเทศเราอยู่ใกล้กัน เป็นอะไรที่เราสามารถพึ่งพากันได้อะไรเนี้ยนะคะทุกคน เราคนลาวเอาเหงื่อมาแลกเงิน เขาคนไทยเอาเงินมาแลกเหงื่อหรือว่าแลกแรงกับเรานะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราควรจะรักกันไว้นะคะ พึ่งพาอาศัยกันเนาะ มีอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะทุกคน ซึ่งนุชดาวไม่อยากให้ทุกคนมามองว่าคนลาวนี่เหมือนขี้ข้า คนไทยนี่เหมือนพระเจ้าหรือว่าเหมือนแบบเจ้านายอะไรเงี้ย คือเรามองเป็นที่พึ่งอาศัยดีกว่านะคะทุกคน นุชดาวแค่อยากจะสื่อว่า ถ้าเราไม่มีแรงงานประเทศไทยก็แย่เหมือนกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราน้ำพึ่งเสือเรือพึ่งป่า เราไม่มีแรงงานประเทศไทยก็ไม่สามารถที่จะก้าวกระโดดมาได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องยังอาศัยแรงงานลาว กัมพูชา เมียนมา หรือว่าเวียดนามนะคะทุกคน เขาก็มีบุญคุณกับประเทศไทยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเอาเหงื่อมาแลกเงิน คุณเอาเงินมาแลกเหงื่อเราอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนการช่วยกันนะคะทุกคน แต่การที่เอาเงินมาแลกเหงื่อ มันก็เป็นการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาเหงื่อมาแลกเงินอะเนาะ นุชดาวก็พูดวนไปวนมาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้น เราควรรักษาความดีตรงนี้ไว้อะเนาะ อย่างนุชดาวเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่านุชดาวจะอยู่ได้นานแค่ไหน แต่นุชดาวก็จะทำให้ดีที่สุด เพราะถึงยังไงนุชดาวก็ยังมีจิตสำนึกว่าเราเป็นหนี้บุญคุณประเทศไทย เรารู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้น ก็เพราะว่าเรามาทำงานที่นี่ บางคนอาจจะคิดว่ามันจะไปบุญคุณอะไรนักหนา ก็แค่เอาแรงมาแลกเงิน ถ้าเรามองในใต้จิตสำนึกอะทุกคน ถ้าเราไม่มีที่นี่เราจะหาเงินที่ไหน ก็จริงอยู่ว่าที่บ้านเราก็มี แต่มันได้น้อย มันไม่สามารถที่จะทำให้เรามีบ้านมีรถได้ เราได้แค่พอกินเป็นวันอะทุกคน เอาจริงๆ อันนี้คือในความเป็นจริงนะคะ ที่หลายๆ คนถึงได้ตัดสินใจมาทำงานในประเทศไทยเนาะ อันนี้ก็เป็นหลายๆ มุมหลายๆ อย่างที่นุชรู้สึกว่าประเทศไทยมีอะไรดี ก็มีความดีดังที่นุชดาวพูดไปนะคะทุกคน ซึ่งมันอาจจะมีมากมายกว่านี้ที่นุชดาวยังคิดไม่ออกหรือว่าพูดไม่ถึงก็ได้นะคะทุกคน เพราะบางทีนุชดาวก็แบบนึกไม่ออกเนาะ เอาเป็นว่าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ และที่สำคัญอย่าลืมดูโฆษณาของนุชดาวด้วยนะคะทุกคน นุชดาวจะได้ค่าอินเทอร์เน็ตนะทุกคนนะ สงสารนุชดาวด้วยนะคะ เพราะนุชดาวก็ไม่ได้ <sighs> แบบ เขาเรียกจะอะไรยังไงวะ ไม่ได้หาเงินสองคนเหมือนแต่ก่อนแล้วทุกคน ช่วงนี้ก็ได้หยุดพักงานเนาะ ขอบคุณด้วยนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ของเราก็คือการที่คุณได้ดูโฆษณานะคะ แล้วก็ดูคลิปนุชดาวนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจ แล้วก็หลักๆ ก็มีแต่คนไทยนะที่สนับสนุนนุชดาวนะคะทุกคน ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจค่ะทุกคน สบายดี สวัสดีเด้อทุกคนเด้อ ขอบใจทั้งคนลาวแล้วก็คนต่างประเทศเนาะ ที่เพิ่นสนับสนุนโดยการเบิ่ง สาวนุชอาจจะบ่ได้เว้าทั่วถึง แต่ก็ต้องขอบอกขอบคุณคนใดที่เบิ่งนุชดาวเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมดังมโนหวัง ซื่อบ่โพยไผสัง อย่าสู่มีมาตองเด้อทุกคนเด้อ ขอให้เจ้าฮั่งเจ้ามี ขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวย รวยแล้วก็ขอให้รวยอีกเด้อ ผู้ทุกข์ก็ขอให้รวยพี่น้องเอ้ย ผู้รวยก็ขอให้รวยล้นฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย
เอาเนาะครับพี่น้อง ก็คือสาวลาวผู้นี้เพิ่นได้เว้ามาแหละเนาะครับ ว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่น่าอิจฉาเนาะครับพี่น้อง น่าอิจฉาคือแนวใดเนาะ ก็คือแบบเพิ่นจ้างคนงานนี่เนาะครับพี่น้อง แบบว่าค่าแรงเพิ่นนี่ก็สูงเนาะครับพี่น้อง ที่ว่าแรงงานลาวเฮาไปเฮ็ดงานอยู่ไทย เพิ่นก็จ้างแรงงานก็ค่อนข้างสูงเนาะครับพี่น้อง แล้วก็ ການພັດທະນາຂອງເພິ່ນเนาะ บ่ว่าสิเป็นถนนหนทาง หรือว่าเส้นทางเพิ่นเนาะ แบบว่ามีเจาะอุโมงค์อยู่เนาะครับพี่น้อง ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องยูทูบบ่าวเอิร์กลาวใต้นำเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวเอิร์กขอตัวลาไปก่อนเด้อ สบายดี บ๊ายบาย